ย เนี่ยเห็นป้านะโยกเยกเอยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคออาหมาหางงอกอดคอโยกเยก โยกเยกเอยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ หมาหางงอกอดคอโยกเยก โยกเยกเอยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอหมาหางงอกอดคอโยกเยกเดี๋ยวสิฟัง โยกเยกเอยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ อาหมาหางงอกอดคอโยกเยก โยกเยกเอยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ หมาหางงอกอดคอโยกเยก อ้าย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 อะอะอุอะอึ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 อะโยกเยกเอย
อ้าแบตจะหมดอายหัวกันแล้วครับ
โยก โยกเยกเอยน้ำท่วมเมฆ
อ่า
เห็นเห็นอันนี้เขาแล้วสนใจ กระต่ายลอยคอ หมาหางงอกอดคอโยกเยกอะโยกเยกเอยน้ำท่วมเมฆไม่ทานดิ
ทันถ่ายไปแล้ว
แล้ว ได้นิดเดียวเหรอ
ได้นิดเดียวก็ใส่นิดเดียวต้องทำต้องถ่ายตอนที่เขาใส่หัวอย่างต่อเนื่อง แบตหมดแล้วเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวไป